โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Maple Story วันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบ สอง ปีโดยประมาณนะ จำวันที่ เล่นไม่ได้จริงก็ไปดูจากคลิปย้อนหลังแล้วกัน ไล่ไทม์ไลน์กันต่อ นี่ ปีที่แล้ว คลิปหนึ่งปีที่แล้วลงวันที่ ยี่สิบห้าไหม อันนี้ก็อาจจะเลยมานิดหน่อย อันนี้วันที่หก เลยมาอาทิตย์หนึ่ง ก็ประมาณนั้นแหละ ประมาณสองปีอะตอนนี้ นี่อันนี้คลิป One Year Later ฮะ ตอนนั้นเวลสองร้อยสิบเอ้ยสองร้อยเก้า รางแปดล้าน ตอนนี้เวล ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบได้มาสิบเอ็ดเวลภายในหนึ่งปี อืม ถือว่าช้าหรือถือว่าเร็ว ผมว่าช้าแหละ เพราะว่า เซตที่ผมใช้เก็บเวลอ่ะ ผมไม่เคยใส่นะสร้อยระวงในเวลอะไรเนี่ย เนี่ยก็ใส่ประมาณเนี้ย อันนี้คือเซตเก็บเวลปกติที่ผมทำเลยนะ ไม่มีอะไร ใส่แค่อัญมณีแค่นี้ คือผมไม่เคยไปซื้ออะไรแบบของเวลในมูลงอะไรเนี่ยไม่เคยซื้อนะ เนี่ย เนี่ย พวกสร้อยพวกเนี้ยไม่ได้ซื้อนะ ก็เลยเวลช้าๆเล็กน้อย แต่ผมไม่ได้สนเวลไง ผมบอกแล้วหลังสองร้อย สนแต่ตังอย่างเดียว ตังกับโหนด แล้วก็ ไอ้รูปบัตรที่คนเขาชอบแลกกัน อันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่เพราะผมเอามาแลกกันนี้ เอาไว้ทำเม็ดเพชร เอส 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 นั่นเอง พลังช่างแตกต่าง ห้าสิบเอ็ดล้าน ตอนนี้ ตอนปีที่แล้ว แปดล้าน แต่ว่าดาบผมใช้เล่มเดิมนะ ดาบเล่มเลย เล่มเดิมเลยนะ เล่มเดิมไม่เปลี่ยนแปลง นี่ของเทียบกันได้เลย แค่สลับตำแหน่งกันนิดหน่อย อันนี้เปลี่ยนเป็นสี เปลี่ยนเป็นสี มีพื้นแค่นั้น แล้วก็นี่ก็แหวนเดิม ไหล่อันเดิมบอกว่าจำไม่ได้ น่าจะอันใหม่มั้ง น่าจะไปสอยอันสีสีส้มมาใหม่ แล้วก็เอามาตีขึ้นเป็นสีนี้ ผ้าคลุมเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ชุดรูท ลงรูทแล้วก็ เอามาใส่ หมวกนี่อันเดิมนะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้ตีสกอร์ปลอมติด ถ้าจำไม่ผิด ถุงมืออันเดิม หรือเปล่าทำไม ทำไมดาวลด อ๋อ ใช่ เอาเป็นเอเชียน เอาเป็นสีฟ้ามั้งดาวแล้วลดหนึ่งดาว เออ อันน่าจะอันเดิม รองเท้าอันเดิม เท่าเดิมเลย สิบเก้าดาวเท่าเดิม สร้อยนี่เหมือนเดิมบอกว่าสองดาว โอเค เพิ่มมาสี่ดาว ห่างกันนิดหน่อย โอ้โห อันเดิมเลย มี มีสีเหมือนกัน แทบไม่มีอะไรแตกต่าง แตกต่างเล็กน้อย อ่า ตอนนี้เราก็ไล่ไทม์ไลน์จากตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ไหนวะ เอ่อ คลิปสองร้อย คลิปสองร้อยอยู่ไหนวะ หาก่อน เอานี่ คลิปปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มบวกกับรูทอบิส แต่ตอนนี้ยังแบบว่ายังบวกกับรูทอบิสตัวธรรมดาไม่ไหวเลย อ๋อ แล้วก็ผสมมันจะมีระดับ เอส เอส ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็ดอลเลอร์มีท่าพาทิตย์ ท่า วี สาม โผล่มา แล้วก็เริ่มเริ่มอัปเกรด node แล้ว เริ่มอัปเกรด node อ่า นี่ตี starforce คณะเข้ามา เติมเงินไหนคุ้มสุดคลิปนี้ ตอนนี้ยังได้หุ่นรองเสื้ออยู่นะ อันนี้ไม่คุ้มแล้ว อันเนี้ย <laughs> ไอเซตเติบโตเนี่ยไม่คุ้มแล้ว ที่บอกบอกไปในคลิปเนี้ยไม่คุ้มแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้หุ่นรองเสื้อนะ เนี่ยแบบว่าหลังๆเนี่ยทำคอนเทนต์ยาก เพราะว่าใช้งบประมาณโคตรเยอะ หลังสองร้อยนี่ใช้งบประมาณเยอะมาก อันนี้ลองรูดค่า hyper stat มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ไปหนึ่งแถว เคลียร์สัปดาห์วันๆ เคลียร์สัปดาห์สัปดาห์โชว์ อันนี้ไม่มีอะไร แล้วก็มีคาริน่าเข้ามา โอ้ ปีหนึ่งที่ผ่านมานี่เข้ามาเกียร์เชียววะเนี่ย แล้วก็ฮายองสี่ มันน่าจะสี่แหละ เซียมาตอนไหนไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> อ่ะไล่กันต่อ แล้วก็เวลสองหนึ่งห้าก็มีเกิดจุดเปลี่ยนแปลงทำให้เราตีแรงกว่าเดิม เพราะเราจะได้โหนดมาช่องหนึ่ง ตอนนี้สองหนึ่งห้าแล้ว สองหนึ่งห้า จากเดือนพฤษภามา พอยอนี่ก็หลายเดือนอยู่นะ ประมาณห้าเดือนได้ ได้มาตั้งหลายเวลนะ จากร้อย สองร้อย สองศูนย์เก้า เป็นสองหนึ่งห้า ได้มาหกเวล ก็จบเคิร์นิ่ง ความจริงจบได้ตั้งนานแล้ววันนี้ แล้วก็เริ่มเนี่ยล้างผ่านทรัพยากรแล้ว กว่าจะทำได้แต่ละอย่างที่หลังๆนี่ใช้งบประมาณเยอะมาก ทำหมวกก็คือหมวกใบนี้แหละ หมวกที่ใส่อยู่ หมวกไลออนฮาร์ท อันนี้มาทำ อันนี้มาขัดเกลาแล้วมันเลยกลายเป็นไลออนฮาร์ท แล้วก็ฮีโร่อีกตัวเวลสองร้อย โคตรเท่ แล้วก็อเดลมา อันนี้ตีสกอร์พื้น อันนี้ไม่น่ามีอะไร อ่า หลังๆเราก็เริ่มมีการแบบว่าเปิดแอปแอปปงแอปเปิลบ้างแล้วนะ เปิดแอปเปิลบ้างแล้วมีกงมีเกลือกันบ้าง ปีแรกนี่แบบว่ายังไม่ค่อยได้ใช้ตังค์ทำอะไรเท่าไหร่นะ อ๋อยังคนคนคอนเซปต์เดิมนะก็เน้นทำเองนะ อาวุธที่ใส่อะ แล้วก็จบไก่ได้ครั้งแรกตอนสี่เดือนที่แล้ว ต้นปีที่แล้ว ประมาณสี่เดือนก่อน เริ่มจบไอ้แก๊งรูทได้ แล้วก็มี ซิกนัท remaster มา หลังจาก remaster มาเนี่ยพลังดีดแล้ว พลังมันดีดจากการ remaster เนี่ย เพราะว่า เอช พี มันเยอะขึ้น จากยี่สิบกว่าล้านเป็นสามสิบกว่าล้านเลย ค่าพลังตัวนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ มัน มันไม่ได้ส่งผลอะไร <laughs> สนใจที่ damage มากกว่า แล้วก็มีผูกบัญชี ผูกกับ พี ซี แล้วก็เริ่มไล่เก็บรูทอวิทได้ทีละตัว ทีละตัว เริ่มจบได้ทีละตัว ใช้เวลานานอยู่จบรูทอวิทนี่เป็นปีนะ แล้วก็เริ่มทำ Jewel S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  ตอนนี้เพิ่งทำได้มาอันเดียวมั้ง ไอ้เม็ด Jewel S S S เนี่ย ค่อนข้างทำยากนะ ค่อนข้างทำยากแล้วทำผิดสีด้วยประเด็น ที่จริงกะทำสีม่วงไม่ได้กะทำสีนี้ แล้วก็ตี Chaos Weapon ครั้งแรก โอ้โห ใช้เวลาโคตรยาวอ่ะ ดาบเล่มนี้สี่เดือนแล้วตีไม่ติดด้วยนะ อันนี้เพิ่งผ่านไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว เนี่ยตอนนี้ผมใกล้ครบอีกแล้ว Chaos Crystal อ่ะ ตอนนี้ได้กี่เม็ดแล้ววะ แปดสิบสามแล้ว ขาดอีกสิบเจ็ดเม็ด ใกล้แล้ว แล้วก็ solo Arc สำเร็จครั้งแรก แล้วก็ Accel อันนี้แม็กโคตรล้างล้างผ่านทรัพยากรสุดๆ Accel ดาบเล่มใหม่อะ แต่ยังไม่ใช้นะ เพราะว่าดาบเล่มนั้นอยู่ในคลัง เป็นดาบที่จะตีเนโคเล่มต่อไปเนี่ย แต่ว่ายังนอนเน่าอยู่ในรังเหมือนเดิม เล่มนี้นี่เอง ยังทำต่อไม่เสร็จ รูตันแล้ว ดาบต้องสาบ ตันแล้วตันอีก สักวันหนึ่งมันก็ตีใช้เอเชียนไปก่อนยาวๆ แล้วก็เสริมพลังด้วยโนด แล้วก็ไปเกาะที่องค์ที่อาร์คฮาหยองมา เริ่มเปิดแฟชั่นมาแล้วหลังๆ แล้วก็รีเจียน แล้วก็ยกพื้น อ่าล่าสุดคืออัพเวลพื้นนะ คลิปเมื่อวานนั่นเอง ทั้งหมดนี่เวลาสองปี จาก สองร้อยเก้า เป็น สองร้อยยี่สิบ ไม่รู้ว่าเร็วหรือช้า คลิปต่อไปก็น่าจะต้องอัปเกรดโรงงานท่าซะหน่อย เพราะว่า คลิปที่เคยทำเกี่ยวกับแรงงานทาสไว้ น่าจะเก่านะ อันนี้สำหรับมือใหม่ เพราะว่ามือใหม่ยังทำดาวไม่ค่อยได้นะ มือใหม่ก็ทำแค่ เจ็ดแปดสิบดาวประมาณนั้น อันนี้คลิปเก่าเมื่อแรกๆเลย ตอนนี้โรงงานทาสอัปเกรดแล้ว <laughs> เป็นขั้นอัปเกรด เป็นขั้นร้อยสี่สิบสี่ดาว แล้วก็มีร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบดาวด้วย เป็นโรงงานอาวุธ ตอนนี้ร้อยสี่สิบสี่ดาวมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะที่เป็นร้อยสี่สิบสี่ดาว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวแรงงานทาสเวอร์ชันอัปเกรดแล้วกัน ดูว่าราย รายรับเราเท่าไหร่ ผมก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ ก็ไม่ได้ซื้อเงิน M เหมือนเดิม ไม่เคยซื้อ เอาเงินในเกมล้วนๆ มันก็เลยคอนเทนต์ก็เลยช้านิดนึง ปล่อยจะทำอะไรได้สักอย่างหนึ่งก็ต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดือนแปดนี่ผมสะสมไอเซตเอสไว้ ไอที่เปิดแฟชั่นเนี่ยไม่ได้ขายสักตัว มีแค่เอาไป turn เอาไป turn เพื่อให้มันครบเซตเฉยๆ เพื่อจะรอทำเซตไอ้นั่นนะ เซตอะไรวะ เซต M เซต M เออ ตอนนี้ยังไม่ใส่เซต M นะ ก็ต้องเปิดสะสมมันก่อน ตอนนี้มี S ยี่สิบตัวมั้ง อันนี้ก็เจอกันเดือนแปดได้เลย ค่อยๆฮะ เอาทำอะไรแบบมีแบบแผนอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องซื้อ อึ๊บ อ๋อ แล้วก็ไปเปิด แอปเปิลสีทองมา แล้วก็ได้หัวใจ อันนี้ไม่ได้ลงคลิปไว้นะ ไปเปิดเล่นๆไง ไม่คิดว่ามันจะได้ไง ตอนนั้นโคตรเซอร์ไพรส์ เปิดได้หัวใจทอง คือปกติถ้าทำคลิปแบบมันไม่ออกเว้ย อันนั้นแบบว่าเปิดเล่นๆไง ก็เลยได้หัวใจสีทองมาใช้ อยู่ไหนวะ นี่ หมดปัญหาเรื่องหัวใจหายไป หมดปัญหาเรื่องนั้นไปเลยทันที ทีนี้เราก็มี Android อยู่กับเราตลอดไป ไม่มีปัญหาเรื่องหัวใจขาดตอน นี่หัวใจมันขาดประมาณสามเดือนนะ โอเค ประมาณนี้แหละ สองปีที่อัปเกรดมา วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เอาไว้เจอกัน See you again next time.